ครับ สวัสดีครับ ผมวีนะครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ ความน่าทึ่งที่ผมเจอกับลำโพงคู่หนึ่งฮะเป็นลำโพง Bookshelf ของ Accusound M6 นั่นเอง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศออสเตรเลีย นะ แต่ว่าผลิตในประเทศจีนนะครับ นะ ประเทศจีนนั้นซื้อแบรนด์ Accusound ไปแล้วไปพัฒนาแล้วก็วิจัยต่อ แล้วก็ผลิตในประเทศจีน แล้วก็ launch product ตัวนี้ออกมา ความน่าทึ่งก็คืออะไรฮะ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นแบรนด์ออสเตรเลีย แล้วก็เป็นผลิตในจีน แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ น่าทึ่ง เพราะว่าเสียงที่ผมได้ในระหว่าง 3 สัปดาห์ที่ทดสอบมาเนี่ย เป็นเสียงที่ลำโพง high-end บางคู่นั้น ผมประทับใจและลำโพงคู่นี้นั้นก็ให้ได้ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมที่ เบสนั้นก็มีมวลใหญ่นะครับ เพราะลำโพงคู่นี้ลงไปได้ถึง 45 เฮิรตซ์ และปลายแหลมก็ทอดยาวไปถึง 30,000 เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ยังมีความเป็นดนตรีสูง จุดที่จี้จุดผมเลยก็คือว่ามันมีความเป็นชิ้นดนตรีจริง ถ่ายทอดเสียงออกมานั้นนะเหมือนชิ้นดนตรีจริง อย่างสมมติแซกโซโฟน เสียงก็เหมือนแซกโซโฟนที่ไม่ผ่านระบบ amplify เสียงไวโอลินนั่นก็เหมือนเสียงชิ้นไวโอลินสีจริงๆนะครับ เสียงกลองนั่นก็เหมือนกับเสียงกลองที่มาตีอยู่ด้านหน้าเราจริงๆนะไม่รู้สึกว่าฟังจากลำโพง แล้วก็รู้สึกว่าฟังจาก ลำโพง high-end รุ่นใหญ่ๆ ที่มีอยู่บนโลกนี้เลย เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเกินไป วันนี้ลงทุนใส่สูท โอ้โห ต้องใส่สูทลงมาเลย เพราะว่าหน้าตาเขาเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เป็น black piano นะครับ High Gloss Black นั่นเอง ลองตามไปดูครับ ตรงนี้เนี่ย ลำโพงก็ bookshelf ครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรนะฮะ ก็เป็น ribbon นะครับ ไปถึง 30,000 เฮิร์ตซ์ดอกนั้นน่ะเป็น ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ มี phase plug ด้านหน้า แล้วก็ถักทอเป็น Kevlar honeycomb นะฮะ เสียงนั้นโฟกัสดีเพราะว่ามี phase plug นี่เอง แล้วก็ถ่ายทอดได้ชัดเจนนะครับณจุดตำแหน่ง sweet spot ด้านหน้ามี port เป็น transmission line เพื่อให้เบสนั้นมีมวลใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความชัดขึ้น แล้วสามารถทิ้งหางเบสได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเบสนั้นสามารถลงได้ถึงความถี่ต่ำถึง 45 เฮิรตซ์ ลืมบอกไปว่าลำโพงนี้คือลำโพง 4 โอห์มครับ นะฮะ หน้าตาเป็น Black Piano นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเขานะครับเป็น ระบบ bi-wire binding post นะฮะคือสามารถต่อ bi-wire ได้นะครับอันนี้เราก็ต่อ jumper นะครับของขุนพลนะฮะ ก็ทำให้เสียงนั้นมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ ชัดขึ้นนะครับในเสียง Tweeter คือเสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ฟังสักคลิปหนึ่งนะครับว่าเสียงนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบแท็บเล็ตนิดหนึ่งพอดีเมื่อกี้ลูกดู การ์ตูนอยู่ นะ เรามาฟังกันครับ
They're writing songs of love, but not for me. A lucky stars above, but not for me. With love to lead the way, I've seen more skies of gray than any Russian play could guarantee. I was a fool to fall and get that way. I oh, alas, and also lack a
ครับเอาท่านนี้ก่อนนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาบอกว่าเราใช้ power amp อะไรขับนะครับนะฮะแล้วก็มีความโดดเด่นยังไงแล้วก็ยังมีต้องติดตามอีกครับกับสายขุนพล Gen 2 ครับนะฮะเพื่อนๆถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์อะไรที่อยากจะให้ผมเนี่ยเอามารีวิวหรือทดสอบก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างครับนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับและขอขอบคุณ Kstudio ที่เอื้อเฟื้อลำโพงแล้วก็ Arylic นะครับและสายขุนพล มาให้เชื่อมต่อทั้งระบบ ให้ผมได้ทดสอบในระหว่างที่ล็อกดาวน์ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับวีครับ